أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่ามุสลิมทุกคนนั้นต้องศรัทธาว่าบรรดานบีและรอซูลนั้นเป็นศาสนทูตของพระองค์อัลลอฮ์ นี่คือหนึ่งในลูกกลอีหม่านของอิสลาม และนี่ก็คือรายชื่อของนบีหรือรอซูลของศาสนาอิสลามทั้ง 25 ท่านที่มีความสำคัญมีบทบาทความสำคัญต่อศาสนาอิสลามมากที่สุดนะครับมีดังนี้ และนบีท่านที่หนึ่ง คือนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม มีอายุประมาณ 1,000 ปี ท่านที่สองนบี IDREAD อะลัยฮิสสลาม อายุไม่ระบุ ท่านที่สามนบีนัวห์อะลัยฮิสสลาม มีอายุ 950 ปี เกิดที่จอร์แดน ท่านที่สี่นบีฮูดอะลัยฮิสสลาม อายุ 882 ปี เกิดที่เยเมน ท่านที่ห้านบีซอและห์อะลัยฮิสสลาม อายุ 586 ปี เกิดที่เลบานอน ท่านที่หกนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม อายุ 195 ปี เกิดที่อิรัก ท่านที่เจ็ดนบีลูต อะลัยฮิสสลาม อายุ 950 ปี เกิดที่อิรัก ท่านที่แปดนบีอิสมาอีลอะลัยฮิสสลาม อายุ 137 ปี เกิดที่ซาอุดีอาระเบีย ท่านที่เก้านบีอิสฮาก อะลัยฮิสสลาม อายุ 120 ปี เกิดที่ปาเลสไตน์ ท่านที่10นบียะกูบอะลัยฮิสสลาม อายุ 129 ปี เกิดที่ปาเลสไตน์ ท่านที่11นบียูซุฟอะลัยฮิสสลาม อายุ 110 ปี เกิดที่อียิปต์ ท่านที่12นบีอายุบอะลัยฮิสสลาม อายุไม่ระบุ เกิดที่จอร์แดน ท่านที่13นบีซุลกิฟลี อะลัยฮิสสลาม อายุไม่ระบุ ท่านที่14นบีมูซาอะลัยฮิสสลาม อายุ 125 ปี เกิดที่อียิปต์ ท่านที่15นบีฮารูนอะลัยฮิสสลาม อายุ 119 ปี เกิดที่อียิปต์ ท่านที่16นบีดาวูดอะลัยฮิสสลาม อายุไม่ระบุ เกิดที่จอร์แดน ท่านที่ 17 นบีสุไลมานอะลัยฮิสสลาม อายุ 150 ปี เกิดที่จอร์แดน ท่านที่ 18 นบีชูไอบ์อะลัยฮิสสลาม อายุไม่ระบุ เกิดที่ซีเรีย ท่านที่ 19 นบีอิลยาสอะลัยฮิสสลาม อายุ 870 ปี เกิดที่ปาเลสไตน์ ท่านที่ 20 นบีอัลยาซะอะลัยฮิสสลาม อายุไม่ระบุ เกิดที่จอร์แดน ท่านที่ 21 นบียูนุสอะลัยฮิสสลาม อายุไม่ระบุ ท่านที่ 22 นบีซักริยาอะลัยฮิสสลาม อายุ 207 ปี เกิดที่ปาเลสไตน์ ท่านที่ 23 นบียะยาอะลัยฮิสสลาม อายุไม่ระบุ เกิดที่ปาเลสไตน์ ท่านที่ 24 นบีอีซาอะลัยฮิสสลาม อายุ 40 ปี เกิดที่ปาเลสไตน์ และท่านที่ 25 ศาสดาองค์สุดท้ายของอิสลาม คือนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีอายุ 63 ปี เกิดที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย และนี่ก็คือชื่อของนบีทั้ง 25 ท่านของอิสลามนะครับ ที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง ในคลิปนี้ก็เป็นการหยิบยกนบีทั้ง 25 ท่านขึ้นมา พูดถึงอายุและสถานที่เกิดของแต่ละท่านนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว นอกเหนือจาก 25 ท่านนี้ก็ยังมีศาสดาของพระองค์อัลลอฮ์อีกมากมาย ที่พระองค์ทรงแต่งตั้งให้มาทำการเผยแพร่ศาสนาอิสลามบนโลกใบนี้นะครับ และแน่นอนว่าก็กดติดตามช่องของเราไว้นะครับ เพราะเรายังมีเรื่องราวประวัติศาสตร์ ประวัตินบีท่านต่างๆ แยกออกมาอีกมากมาย ให้พี่น้องได้รับฟังรับชมศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน เรื่องราวที่เรานำเสนอนั้น สามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ ทุกศาสนาทุกชนชั้น สามารถที่จะศึกษาศาสนาอิสลามได้เช่นกันครับผม วันนี้ก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์